รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีเพื่อนๆนักโขกหมากรุกไทยทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel อยู่กับแต้ม AI ครับในกระดานนี้ แดง AI บ้างนะครับผมสำหรับฝั่งขาวเป็นผู้เล่น PlayOK ไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะครับ เดี๋ยวเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูแต้มในกระดานนี้พร้อมๆกันเลย ครับหมากขาวเปิดขึ้นมาด้วยเม็ด ดูว่าจะใช้โครงสร้างหมากแบบไหนมาสู้กัน ก็เป็นช่วงแต่งองค์ทรงเครื่องครับ เครื่องของใครจะแน่นกว่ากันคู่นี้ เปิดเป็นเบี้ยคู่ขวา จะมาทรงไหน เลือกใช้หมาเทียมสายเหนียว AI ขึ้นเม็ด ในกระดานนี้เลือกใช้ม้าโยงขวา หมากขาวนี่ เป็นแต้ม1,700กว่าครับ ไม่ธรรมดามาดูความแข็งกัน AI ครับทำลายโครงสร้างเบี้ยก่อนจากช็อตนี้ ทำไงดียัดสูง ไม่ยอมให้กินตัด AI ครับผมโดนแต้มนี้เข้าไป ปูเบี้ยคู่ริมซ้าย รับมือยังไงดีหุบเลยแอดอย่างนี้เจอแบบนี้ ยังเหนียวอยู่ครับ AI ทำลายโครงสร้างเข้าไปโอ้โหเอาละ AI ครับไม่ทิ้งลายเสือเลยครับผมช็อตนี้ เลือกใช้ม้ากิน เม็ด เติมเข้าไป โอ้โหเอาละครับแลกหมัดกันละ ช็อตนี้โคนกินเติมไปอีกอ้าว ยิ่งเล่นยิ่งสูง ไปเอาใจเชียร์ผู้เล่น PlayOK กัน เอ้ายัดใส่ม้าเข้าไปม้าว่าไงโอ้โหอยู่กับบ้าแอดหลบก่อนตั้งหลัก ไปเรียกพวกมาช่วยก่อน ช็อตนี้ AI กินตัดซัดปีกซ้ายเข้ามาอีกโอ้โห เป็นมวยนี่ก็โยกเก่งจริงๆสำหรับ AI ช็อตนี้เก็บขุนละ ไปครับพร้อมรบ หมากขาวเขาโยกขุนมาตำแหน่งนี้ โอ้โห ยัดเม็ดไป ทำไงดีหมากขาวใจเย็นครับหุบเม็ดโอ้โห AI นี่ชวนทะเลาะอย่างเดียวเลย จะเอาอยู่ไหมครับ เติมม้าไปอีกตัวหนึ่ง กดไหลย้อนพุ่งปี๊ดเลย อ้าวช็อตนี้ใช้ขุนผูก ยังเหนียวอยู่ AI ปะโถไม่ใช่ขนมนมเนยครับผม อยากกินจะกินได้ง่ายๆ AI ครับผมขยกม้าเตรียมตัวซ้ำ เชื่อว่าผู้เล่นที่มีความชำนาญคงจะเห็นแต้มของ AI ครับเนี่ย ถ้าเราเป็น AI ช็อตหน้านี้จะเดินยังไงดี หมากขาวรับมือยังไง ไม่สนครับ เสียบโคนก่อนดอกนี้ AI ก็มีสนครับผมนะ เฉยชาครับอมิตรพุทธจับม้าเกาะโคนไป มาแลกกัน เอาไหมไม่เอาครับผม เดี๋ยวหลบมานี่ โอ้โห อย่างนี้ครับ เบี้ยขาด โดนฟาดลุกเข้าไปหนึ่งดอกก่อนดอกนี้ เรียกว่าทักทาย โอ้โห หลบครับ วิ่งร้อยลี้จังหวะนี้ป่ะ โคนดันเข้าไป ชนมุนครับ จังหวะนี้ใครดีใครอยู่ เหลี่ยมใครจะจัดกว่ากัน ถ้าเราเป็น AI ทำยังไงดี โอ้โห แต้มนี้ชัดเจนครับผม จับม้าโขกไปทีหนึ่งโอ้โหดุจริงๆ AI ไปไหนดีขุน ดอกนี้อ้าว หลบมาตำแหน่งนี้ AI เอาเรือครับ มาแลกเรือ ขุนโดดเดี่ยว เอาละเตรียมตัวดันเบี้ยอีก ขุนตำแหน่งนี้ สวนขอโต้หน่อย ยัดเข้าไป กินเลยไม่ฟังเสียง ขุนกิน AI จับเรือฟาดไปทีหนึ่ง ยังอยู่ไหมยังอยู่ครับ ยังเหนียวอยู่ AI ไปละ เบี้ยคู่แผงฤทธิ์ เหนียวจริงๆโครงสร้าง ไปครับ เบี้ยหงาย แผงฤทธิ์ละ ช็อตนี้ขยกม้ามาตำแหน่งนี้เกาะไว้ก่อน เรือ ผูกโอ้โหความเหนียว สุดยอดจริงๆ จะทำยังไงดีถ้าเป็นหมากสีขาวนี่ จะออกจากวงล้อมของหมากสีแดงยังไง จะสลัดยังไงให้หลุด AI โจมตีเปี้ยงเข้าให้มอบไหมผู้เล่นไปโอเค ยังเหนียวอยู่ครับผม <laughs> น่าจะต้องมอบละดอกนี้ ไม่ไหวครับผมนะก็เรียกว่า สุดยอดจริงๆโครงสร้างครับเหลี่ยม AI นี่คมกริบเลยครับคมอย่างกับมีดโกนเลยฟาดทำลุกจน ขุนขาวณตำแหน่งนี้ไปอย่างเรียบร้อยครับทุกคน โอ้โหสุดยอดจริงๆครับก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษา กลยุทธ์หมากรุกไทยกันแล้วก็เป็นการสืบสาน เกมการเล่น ของไทยเราครับผม ชื่นชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ เป็นแฟนพันธุ์แท้หมากรุกไทยฝากกดติดตาม เจอกันในกระดานหน้าครับ สหายนักโขกหมากรุกไทยทุกท่าน